ใครมาเที่ยวแม่สายและอยากกินอาหารไทยใหญ่อร่อยๆแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ขับเลี้ยวเข้ามาทางโรงพยาบาลแม่สายหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะเจอร้านนี้ ร้านป้าปินข้าวซอย มาทุกครั้งเลยจะต้องมากินร้านนี้ค่ะ เพราะอร่อยมาก ระหว่างที่เรารอคุณป้าทำนะคะ หันหลังกลับมาค่ะ จะมีร้านอีกร้านหนึ่งคือร้านข้าวซอยน้อยร้านนี้เลย เขาจะทำแป้งกันสดๆเลยนะคะ นึ่งแป้งสดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษแบบนี้ และอยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยทุกคน พอได้แล้วเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าข้าวซอยน้ำคั่ว ร้อนๆเลยจ้า ก็จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่เขาจะมีซุปพิเศษที่ใส่ลงไป แล้วก็จะมียำหมี่เหลือง อันนี้อร่อยมากทุกคนอยากให้ลอง ต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวซอยน้อยอย่างที่บอกค่ะ เป็นแป้งนุ่มๆนะคะ อีกอันหนึงก็จะมีห่อหมูด้วย และพิเศษที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือข้าวกันจิ้นค่ะ แนะนำให้ทุกคนได้กินอันนี้นะ อร่อยมาก และสำหรับใครที่อยากลองทานอาหารไทยใหญ่นะคะ กุ้งก็แนะนำเลยนะ เพราะว่าทานง่ายและอร่อยมากๆ อย่างข้าวซอยน้อยอันเนี้ย